น้องนู่นไทยรถนะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ คลิปนี้พามาดูรถตกน้ำครับโอ้โห รถขายหมู ตกตรงนี้เลยครับ ตาบอกมาจากทางโน้น
มันลิกเดี๋ยวจะได้ใจมาเจ้ามัน
ครับมาแนวไหนไม่รู้ครับ
เอ๊ะกี่เมียนนี่ยั่วใจเตอ
ชนเสาไฟหักเลยนะครับ
นี่ยั่วยั่วใจเตอ
นี่เสาไฟฟ้าครับ หักตกไปนู่นเลยนะ ดูรถครับ
นี่นี่คือมันเลยจะนำเลย
โอ้โห
นู้เลยนะบ้าน เอ๊ะ บิวเตอร์
นู่นครับ ตกไปนู่นเลยครับ นะ หมูก็ โอ้ถังหมูลอยไปนู่นเลยครับ นู่นนะครับขาวๆนู่นนะ ถังที่แช่หมูครับเป็นตู้เย็นลอยไปนู่นเลยนะครับ ดูรถครับโอ้โห เละหมดเลยครับ นี่ครับชนจนเสาไฟขาดนะครับ
โอ้ยหมดเรื่องเลย
โอ้
หน้ารถเลย
นี่ครับ
หน้ารถเลย
ขาดแล้วก็ตกไปนู่นเลยนะครับ สงสัยน่าจะมาแรงมากเลยนะ
ไอ้เนี่ยมันนี่
ตกไปเมื่อตอนเย็นครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ เจ้าของก็เอาส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับ
ไงเปลี่ยนว่าอะไร โอ้เจอได้สุดเลย ไอ้รู้ไหมน้อง
เครื่องจะนับเลย
มาเชื่อหรอ จะมาปิดเลิกใจจะมาปิดเลิกใจนะ
กระจังหน้า หลุดอยู่นี่ครับ
โอ้ยเธอ
เอามาดูครับ
ที่ลึกตั้งเธอ
ต้นไม้ก็หักหมดเลยครับ
เออ
อันนี้ก็บิวรถยก นะ น่าจะเคยเห็นกันอยู่นะครับคนนี้ รับหน้าที่มาดึงขึ้น นี่ครับเอารถคันนี้มาดึงจะดึงไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไหว
ไหวอะ
เรง
ต้องเอาเครนมายกเอาไหมเนี่ย จะดึงมาแนวไหนเนาะเดี๋ยวรอดูครับ โอ้โห โอ้มี <laughs> คนมาก็มีแต่สุดยอดสุดยอดทั้งนั้นเลยนะ
เพราะว่า
ชนเสาไฟจนขาดครับเนี่ย
เขาว่าเขาว่าเขาว่ายังไงนะเขาว่ามีคน
โอ้โหเมื่อคืนไม่น่าไฟดับทั้งตำบลเลย
รถรถขายหมูบ่อย อ่าขายหมู ตาลุงคุณเปล่า นั่นแหละ โอ้ ว่าคุณจำไม่รถ โอ้เพิ่งตีมาใหม่
โอ้
โอ้ตาลุง
เอาเดี๋ยวรอชม
กินกินหมากอ่ะ
บิวรถยกจะดึงยังไงนะครับ
ๆหมูตีมาใหม่ๆไม่กิน บ้านยันไว้
อืมเอานี้ช่วยกัน น่าจะมาจากทางโน้นนะครับวิ่งมาจากโน้นนะครับแล้วก็ตกมานี่เลย เนี่ยเนี่ยวิ่ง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 มาแล้วก็ชนเสานะครับ โอ้ปลายอะไรเนี่ย ขายต่อไหม
นายโต ลุด
ขายไปซื้อเอา มาคนเดียว
คนเดียว กินเดียวอันนี้
โอ้ รถยกครับบุรีรัมย์สุรินทร์ ไกลๆก็ติดต่อมาครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงบิวรถยกนะครับ ตั้งลำไหมตั้งลำไหม โอ้เกาะเสาพอดีครับ ให้เสาช่วย น่าจะขึ้นไหมพี่แบบนี้ ขึ้นไหมขึ้นนะ บอกขึ้นนะครับดึงมาบ่อยเนาะดึงมาเยอะ แบบนี้อ่ะชิวๆ <laughs> นี่ เขาเจอมาเยอะแล้ว แบบนี้ขึ้นแน่นอน
แรงบ้านหมูได้ได้ ลูกบ้านมัน
อ๋อดึงแล้วครับดึงแล้วครับ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน โอ้เคลื่อนแล้วครับ
แต่พวกชาติทุ่ม มาเนี่ย นี่พวกชาติ นี่แต่พวกชาติทุ่ม
หลบก่อนอันตราย ดูรถครับโอ้โหฝั่งโน้นลอยเลยครับ เดี๋ยวดูห่างๆครับกลัวสลิงขาด โอ้ฝั่งโน้นอยู่แล้วครับ
ฮะ ที่เรา ពីឡានោះស្រោនៅឡើងឯនោះ
มาแล้วมาแล้ว
แต่เราเนี่ยง่ายเกินนี่โมคือโม
มาเจนเราแต่ว่าใส่พดเราหรือเบมาเลยเด้
คือรถ เจ้าโมหะตบผมจ้าได้มีมันบะเต้ รถรถกาเป็ดซับทนางบะ ฮะ เห็นซาปเนรถรถเป็ดซับทนางบะ แม่นี่
เคลื่อนแล้วครับเคลื่อนแล้ว
ยอมยอมเมียนถึงรักโน่นโต
ว่ามันเอียงไปฝั่งโน้น โอ้โห รถบิวก็นิ่งนะครับไม่ไหลแล้ว ต้นฝั่งนี้พ้นแล้ว
นี่จุดซอแล้วนี่ไว้บุกเลยเนาะ เอาเจ้าที่ว่า
อ่ะเดี๋ยวตั้งลำใหม่ครับ
ตรงปีเลย
อ่ะน่าจะขยับรถมานี่หน่อย
เล็กนะเนี่ย
ฝั่งโน้นมันติดต้นไม้แล้วนะครับ
หน้าไปไหน
โอ้โหฝนก็ตกหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับ ดูท้องฟ้าตอนนี้ก็มืดไปหมดเลยนะครับ
บาดเตือน
อ่ะเรียบร้อยครับดึงแล้ว นี่ครับตั้งลำใหม่นะครับก็ ใช้เสาตัวนี้นะครับช่วย ยันไว้ครับ อ่ะรถอยู่แล้วครับ ฝั่งโน้นก็เคลื่อนแล้วนะครับ โอ้โห บิวรถยกบอกแค่นี้จิบจิบครับ เคยเจอมาหนักกว่านี้ครับ ประสบการณ์เขาเยอะ โอ้โห เอาเอาเอา รถยกไหล อ๋ออยู่แล้วครับ เสาไฟครับ มันเกาะซ้ายอยู่นะครับมันเลยไม่ล้มนะครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่านะครับอันตราย อ่ะเปลี่ยนมุมครับอันตราย เดี๋ยวเหล็กตัวนี้หักไปหาเรานะ เอาเอาเอาโอ้ไอ ไอคานที่มันรับกันชนนะครับเขาเกาะตรงนั้นนะมันหลุดนะครับ เดี๋ยวต้องหาที่เกาะใหม่ครับ โอ้โหตอนนี้ฝนก็ตกมาแรงมากเลยนะครับโอ้โห เนี่ย อ๋อดึงต่อครับดึงต่อ นี่ก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยถ้ามาท่านี้แล้วก็ขึ้นแน่นอนครับ
มาแล้วรถมา รถลอย
โอ้โหดูล้อครับ โอ้ควันขึ้นเลยนะครับบินเขา เนี่ย
เดี๋ยวนี้ไหลลิบได้ไหลลิบได้
ควันขึ้นเลยนะครับ ขึ้นแล้วครับล้อหน้า โอ้โชคดีครับที่มี เสาตัวนี้ช่วยยันไว้นะครับ โอ้แต่วินของเขาก็ควันขึ้นเลยนะครับ โอ้ ข้างหน้าเนี่ยไปหมดเลยครับ อ๋อห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เดี๋ยวพักวินก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าควันตรงไหนขึ้นนะครับ นี่นะ โอ้มอเตอร์มันร้อน อ๋อ นี่ครับใช้พลังงานเยอะครับ ควันขึ้นเลยนะครับ ข้างหน้าไปหมดเลยครับ กันชนกระโปรงแก้ม ไม่แน่ใจว่าคัสซีเบี้ยวหรือเปล่านะครับ เครื่องน่าจะ ถึงอยู่นะครับน่าจะโดนเครื่องอยู่ ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่านะครับเครื่อง กระจกหน้า อ๋อขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห รถเขาแรงจริงเลย เนี่ยลากขึ้นมาได้ครับ ควันขึ้นเลยครับ ใช้พลังงานเยอะ เดี๋ยวมาดูสภาพรถหน่อยนะครับโอ้โห ตรงนี้น่าจะชนเสาไฟนะเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้น่าจะชนกับเสานะครับยุบไปเลยนะครับ ถึงเครื่องหรือเปล่าน่าจะไม่ถึงนะครับ ชนออกมาข้างฝั่งนี้นะครับ ภายในครับ โอ้ เจ้าของก็ไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ มีคนช่วยนะครับคนดึงออกมาแล้วก็พาไปโรงพยาบาลนะครับ เอาเสียยุ้ย เห็นเหตุการณ์ไหม เหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ปกติ
ปกติ โอ้โห เสียยุ้ยบอกขึ้นกองข้าวมานะเนี่ย
นี่แกมือนูทูบเนา
จะมีกองข้าวอยู่นะครับ
ฮะ จะมือทูบเนาก็นมรถ
แกน่าจะขับมาแล้วก็โดน ข้าวที่ตากไว้นะครับ แล้วก็เสียหลัก รถสะบัด
ผมจี้เม็ดเลยนะ
สะบัดสะบัดมาก็เลยลงไปชนเสานะครับ
อุปกรณ์เหรอ ที่เราเมียนเหรอ
ชนเสร็จก็ตกไปในสระนะครับ เนื้อหมูก็อยู่ในคลองนะครับก็อยู่ในสระนี่นะครับ เพราะว่าแกบรรทุกหมูมานะครับเพิ่งไปตีมาสองตัว นะครับรถคันนี้ก็เป็นรถขายหมูนะครับจะเร่ขายหมู หมูน่าจะตกอยู่ในนี้นะครับในสระ เอาเสียยุ้ยประเมินให้หน่อยครับมีอะไรที่ใช้ยังใช้ได้อยู่ ชุดหน้าน่าจะไปหมดแล้วเนาะ เครื่องไม่ถึงว่ามันชนมาฝั่งนี้เนาะ เครื่องน่าจะยังใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องดูก่อนนะครับ คาซีเบี้ยวไหมคาซี
มันเหนื่อย
คาซีไม่อยู่แล้วเสียยุ้ยบอกนะเพราะว่าชนจนเสาหักขนาดนี้นะครับ กระบะละเสียยุ้ยกระบะก็บิดนะเนี่ย ดูตรงซุ้มล้อ น่าจะดุ้งเข้าเนาะ เนี่ย ไปถอดเอาทำเป็นเทรลเลอร์ลากรถไถเนาะกระบะ
นี่มันรถหนู
ว่ามันน่าจะบิดแล้วนะครับเสียทรงแล้วโอ้โห สมก็น่าจะหมดเยอะนะครับ
เดี๋ยวโบ๊ทบางทีก็เทียบนกนก
กุญแจรถก็ไม่อยู่นะครับเจ้าของน่าจะดึงไปด้วยหรือเปล่านะ จะขับลากเลยครับ โอ้ โอ้ แรงจริงเลย เอามาถึงถนนดำเรียบร้อยครับ
ไอ้
โอ้ไปทั้งกิ่งไม้กิ่งอะไรนะครับข้างล่าง โอ้ยางแตกด้วยนะข้างหลัง แตกข้างหนึ่งครับ
นี่มอไซค์นี่ก็เอาอยู่ใจเหนือดู
ยางหลังแตกครับฝั่งซ้าย ข้างหน้าก็แตกนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับลากรถขายหมูขึ้นจากสระนะครับ แบตมันอยู่ตรงนั้นมันไม่แตกละแบต
แบตไม่แตกไม่โดนแบต
ตอนนี้เขาจะถอดเอาแบตนะครับมาใช้วินก่อนวินไฟหมดครับ ยกไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็จะถอดยางล้อหน้าฝั่งขวานะครับมาใส่ล้อหลังซ้ายนะครับที่แตกนะครับ ก็จะทำการยกไปไว้ที่โรงพักนะครับ โอเคก็ เสร็จภารกิจนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ